V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะครับ วันนี้มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณทรงพจน์ร่วมกันดำเนินรายการครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ตำรวจเท็กซัสเร่งหาความกระจ่าง เหตุใดเจ้าหน้าที่จึงใช้เวลาร่วมชั่วโมงก่อนจะจัดการมือปืนยิงกราด เรามีอัปเดตสถานการณ์รัสเซียและยูเครนในวันนี้เช่นกันนะครับ รวมทั้งในช่วงข่าวเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจอเมริกันหดตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี และอีลอน มัสก์โดนฟ้องโดยกลุ่มนักลงทุนข้อหาปกปิดการทยอยซื้อหุ้น ทวิตเตอร์ ช่วงส่วนเสริมข่าวนะครับ ส่อง ห้า ผลกระทบของอากาศร้อนต่อคุณภาพชีวิตและการเงินของประชาชน รวมทั้งเสียงร้องของลิงชิมแปนซีคือภาษาที่ซับซ้อนเรามีรายละเอียดเรื่องนี้ และก่อนจบรายการนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนเตรียมต้อนรับวง บี ที เอส ถกประเด็น hate crime อย่าลืมติดตามครับ ครับคุณทรงพจน์ข่าวที่ยังเป็นเรื่องสะเทือนใจ
ครับ
คนทั่วสหรัฐแล้วก็ส่วนอื่นๆของโลกด้วยนะฮะ
ครับ
ก็คือเหตุการณ์ยิงกราดที่รัฐเท็กซัสใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้คุณทรงพจน์มีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ
ครับคุณรัฐพลก็ตอนนี้เนี่ยมีรายละเอียดต่างๆ มีประเด็นต่างๆ ที่เริ่มเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับแง่มุมที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ยิงกราดที่ถือว่าเป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐนะครับ โดยวันนี้ก็มีภาพคลิปวิดีโอนะฮะได้รับการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์มากมายนะครับ แสดงให้เห็นช่วงเวลาที่ผู้ปกครองของนักเรียนที่โรงเรียนประถมที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งเข้าไปจัดการกับมือปืนที่ว่ากันว่าเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเรียนชั้นประถมปีที่สี่ที่โรงเรียนแห่งนี้อยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปในโรงเรียนนะครับรายงานข่าวบอกว่า คลิปวิดีโอที่ปรากฏขึ้นนะฮะผนวกกับรายละเอียดเกี่ยวกับช่วงเวลาในเหตุการณ์ที่ทางการเปิดเผยออกมาชี้ให้เห็นว่า อาจจะเป็นเวลาร่วมชั่วโมงนะครับคุณรัฐพลที่ซาวาดอร์รามอสบุกเข้าไปในห้องเรียนของโรงเรียน Robb Elementary School ในเมืองยูวาลดีและยิงนักเรียน สิบเก้า คน คุณครูอีก สอง คนเสียชีวิตนะครับ เป็นชั่วโมงกว่าที่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับการฝึกฝนเพื่อจัดการกับสถานการณ์จะสามารถเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุและก็ยิงสังหารมือปืนวัย สิบแปด ปีผู้นี้นะครับคริสโอลิวาเลสโฆษกของกรมความปลอดภัยสาธารณะเท็กซัสนะครับกล่าวกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้กำลังพยายามยืนยันรายละเอียดของเงื่อนเวลาของการเกิดเหตุแบบนาทีต่อนาทีตั้งแต่ช่วงที่รามอสซ่อนตัวอยู่ในห้องเรียนจนถึงช่วงที่เจ้าหน้าที่บุกไป ในโรงเรียนสำเร็จแล้วก็ยิงสังหารเขานะครับ โดยในช่วงที่เกิดเกิดเหตุซึ่งจบลงด้วยการที่ทีมตำรวจตระเวนชายแดนสหรัฐบุกเข้าไปในห้องเรียนที่เกิดเหตุและยิงสังหารมือปืนนั้น พยานบางคนบอกกับ เอ พี นะครับบอกว่าผู้ที่เฝ้ารออยู่ภายนอกซึ่งรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยแสดงอาการหวั่นวิตกสิ้นหวังเฝ้าร้องขอให้ตำรวจบุกเข้าไปข้างในสักทีนะครับแล้วก็มี วิดีโอที่แสดงให้เห็นนะครับว่าผู้ปกครองหลายคนพยายามฝ่าแนวเทปสีเหลืองที่กั้นพื้นที่เกิดเหตุเพื่อจะเข้าไปข้างใน พร้อมทั้งตะโกนไล่เจ้าหน้าที่ให้บุกเข้าไปในอาคารเรียนเพื่อช่วยเหลือบุตรหลานของตนด้วยนะฮะ คลิปวิดีโออีกชิ้นหนึ่งนะครับแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคน พยายามดึงผู้ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งคนไม่ให้บุกเข้าไปเองนะครับมีการมีการใส่กุญแจมือผู้ใหญ่บางคนด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้บุกเข้าไปภายในโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือบุตรหลานของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายรายหนึ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้บอกว่าตำรวจตระเวนชายแดนที่บุกเข้าไปในอาคารเรียนมีปัญหาไม่สามารถเปิดประตูห้องเรียนที่เกิดเหตุได้จนต้องขอให้เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนมาช่วยเปิดประตูด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะช่วยในการสืบสวนเรื่องนี้ครับคุณรัฐพล
ครับ เราคงจะมีรายละเอียดมารายงานเพิ่มเติมนะครับ จากเหตุการณ์กราดยิงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของอเมริกาครั้งนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะไปดูอัปเดตนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับยูเครนกันบ้างนะครับ นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟนะครับ ได้ร้องขอต่อผู้ร่วมเข้าประชุม World Economic Forum หรือว่า ดับเบิลยู อี เอฟ ที่จัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ ให้เดินหน้าสนับสนุนการต่อสู้รับมือกับกองทัพรัสเซียและยืนยันว่ายูเครนนั้นคือกุญแจแห่งเสรีภาพโลกนะครับ วิทาลี คลิชโก นายกรัฐมนตรีของกรุงเคียฟ กล่าวในวันพฤหัสบดีด้วยว่ายูเครนนั้นเป็นประเทศที่มีสันติสุข และไม่เคยมีท่าทีรุกรานผู้ใด ขณะที่ชาวยูเครนนั้นต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวยุโรป โดยให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิมนุษยชน เสรีภาพสื่อ และมาตรฐานชีวิตตามระบอบประชาธิปไตยเป็นลำดับต้นๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนายกเทศมนตรีผู้นี้ยังได้ขอบคุณทุกฝ่ายนะที่ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็อาวุธต่อยูเครน รวมทั้งเรื่องของการรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์ของเยอรมนี คือผู้ที่ขึ้นกล่าวปราศรัยบนเวที ดับเบิลยู อี เอฟ ในวันพฤหัสบดีเช่นกัน โดยบอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนั้นต้องไม่ได้รับชัยชนะในสงคราม และ นายกรัฐมนตรีโชฟได้กล่าวด้วยว่าตนนั้นมั่นใจว่าจะไม่มีทางชนะได้ด้วยนะครับ เขาได้บอกนะครับว่าปูตินนั้น ไม่น่าจะจริงจังในการร่วมเจรจากับยูเครน หากผู้นำรัสเซียยอมรับว่ามอสโกจะไม่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นตอกย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนยูเครนโดยโลกตะวันตกอย่างยิ่งนะครับ และเมื่อค่ำวันพุธนะครับ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นประกาศปฏิเสธแนวความคิด ที่แนะให้ยูเครนยอมยกพื้นที่บางส่วนให้กับรัสเซียไปนะครับ เพื่อให้บรรลุข้อตกลงสันติภาพ ผู้นำยูเครนกล่าวด้วยว่าผู้ที่เสนอความคิดเช่นนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญต่อผู้คนนับล้านที่ใช้ชีวิตอยู่ในอาณาเขตที่ว่าเพียงเพื่อพ่อเพียงเพื่อให้ได้แลกมาซึ่งภาพลวงตาของสันติภาพเท่านั้นนะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ข่าวที่มาจากภูมิภาคเอเชียก็ยังเป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะ อันนี้สืบเนื่องนะฮะมาจากการเดินทางเยือนเอเชียของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคุณทรงพจน์ แอนโทนีบลิงเคนประกาศนโยบายสำคัญว่าด้วยยุทธศาสตร์ของรัฐบาลอเมริกันเพื่อที่จะเอาชนะจีนในการแข่งขันช่วง สิบ ปีข้างหน้า แต่ก็ยืนยันครับว่าจะพยายามไม่ให้เกิดความแตกแยกระหว่างเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนี้น่าสนใจมาก รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับคุณทรงพจน์
ครับวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับแอนโทนีบริงเคนก็ได้ประกาศนโยบายสำคัญนะครับว่าด้วยยุทธศาสตร์ของรัฐบาลสหรัฐในการเอาชนะจีนในการแข่งขันในช่วง สิบ ปีข้างหน้า ด้วยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับทำงานร่วมกับชาติพันธมิตรเพื่อเสริมความมั่นคงด้านห่วงโซ่อุปทาน ควบคู่ไปกับการป้องกันวิกฤตต่างๆนะครับ รัฐมนตรีบริงเคนนะครับกล่าวที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันในกรุงวอชิงตันนะครับบอกว่าสหรัฐ ไม่ได้พยายามที่จะแตกแยกจีนในด้านเศรษฐกิจและการค้า หมายความว่าสหรัฐเนี่ยจะพยายาม ไม่ทำให้เศรษฐกิจจีนต้องแตกแยกออกจากเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วก็สหรัฐจะปกป้องกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคง พร้อมไปกับการทำให้ทั้งสองประเทศอยู่ร่วมกันได้ ก็คือเป็นคู่แข่งกันแต่ไม่ได้แตกแยกกันทั้งสองฝ่ายจึงจะต้องอยู่ร่วมกันภายในเศรษฐกิจโลก อันนั้นเป็นคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศบลิงเคนนะครับ ยังบอกด้วยว่าตอนนี้การแข่งขันระหว่างจีนกับสหรัฐไม่ใช่สงครามเย็นยุคใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่การแบ่งแยกโลกออกเป็นสองขั้วที่มีแนวคิดแตกต่างกัน แต่เป็นการค้ำจุนและฟื้นฟูระเบียบโลกเพื่อปกป้องหลักการสำคัญเอาไว้ และยังบอกด้วยว่าสหรัฐยินดีทำการค้าและการลงทุนกับจีน ตราบเท่าที่มีความโปร่งใส ความยุติธรรม และความมั่นคงปลอดภัยครับ
มีคำถามครับคุณทรงพจน์ว่าหัวข้อหรือว่าธีมหลักในคำกล่าวของรัฐมนตรีบลิงเคนครั้งนี้เนี่ยคืออะไรครับ
มี สาม หัวข้อหลักๆนะครับคุณรัฐพลก็คือการลงทุนการเข้าร่วมและการแข่งขัน ซึ่งผมจะพูดถึงแต่ละหัวข้อนะครับ โดยรัฐมนตรีบลิงเคนบอกว่ายุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐในการลงทุนเนี่ยก็คือการลงทุนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของสหรัฐเอง แล้วก็ดำเนินการไปในแนวทางเดียวกันกับชาติพันธมิตรนะฮะก็คือการเข้าร่วมนั่นเอง เพื่อแข่งขันกับจีนในทุกด้าน แน่นอนจีนยังเป็นคู่แข่งสำคัญของสหรัฐนะครับ โดยในในส่วนของการลงทุนนั้นทำเนียบขาวชี้แจงนะครับว่า สหรัฐได้ผ่านกฎหมายปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจทั่วประเทศไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกาเพิ่มการจ้างงานลดแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อและเพิ่มความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐนั่นก็คือการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นการลงทุนเพื่อการแข่งขันเพิ่มศักยภาพของสหรัฐนั่นเองนะครับ ในส่วนของการเข้าร่วมก็คือการทำงานร่วมกับชาติพันธมิตรและประเทศคู่ค้าเพื่อรักษาและยกระเบียบระเบียบกฎระเบียบระหว่างประเทศนะครับส่วนการแข่งขันก็แน่นอนเป็นการแข่งขันเพื่อที่ทำให้สหรัฐเนี่ยก้าวหน้าแซงจีนนะครับในด้านของเศรษฐกิจ โดยที่บทวิเคราะห์ชิ้นใหม่ของ Bloomberg Economics เมื่อเร็วๆนี้คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้อาจขยายตัวในระดับเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยสูงกว่าเศรษฐกิจจีนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกหรือ สี่สิบหก ปีที่แล้วครับ
ครับน่าสนใจครับเห็นพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องการค้าประเด็นร้อนๆที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกอย่างไต้หวันเนี่ย
ครับ
ถูกหยิบยกขึ้นมาแต่แม้ประเด็นนี้
แต่ครับวันนี้มีมีการพูดถึงเรื่องไต้หวันด้วยแล้วก็แต่ไปถึงเรื่องของรัสเซียด้วยนะครับ รัฐมนตรีบลิงเคนบอกว่าแม้ตอนนี้เนี่ยกำลังเกิดสงครามในยูเครนจากการรุกรานของรัสเซียแต่ว่าจีนยังคงเป็นความท้าทายอันดับหนึ่งในปัจจุบันโดยเฉพาะความท้าทายที่มีต่อไต้หวันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าหนึ่งในพันธมิตรของสหรัฐด้วยในประเด็นที่เกี่ยวกับไต้หวันรัฐมนตรีบลิงเคนเน้นย้ำถึงนโยบายของรัฐบาลกรุงวอชิงตันนะครับที่จะยึดมั่นในนโยบายจีนเดียว หลังจากที่ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวไว้ระหว่างการเยือนเอเชียนะครับบอกว่าสหรัฐจะแทรกแซงทางทหารเพื่อปกป้องไต้หวันหากจีนใช้กำลังรุกรานแต่ต่อมาครับคุณรัฐพลผู้นำสหรัฐก็ได้ยืนยันเช่นกันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ของสหรัฐในส่วนที่เกี่ยวกับไต้หวันนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้นโยบายเดิมต่อไป ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าสหรัฐได้เปิดช่องทางการสื่อสารกับจีนขึ้นมาใหม่ตามที่ประธานาธิบดีไบเดนเสนอไว้นะครับเพื่อลดการตีความผิดๆในการสื่อสารระหว่างสองประเทศ และเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ยังไม่มีแผนจัดการประชุมระดับผู้นำระหว่างประธานาธิบดีไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแต่อย่างใดครับ
น่าสนใจว่าประเด็นต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะรักษา ดุลของความคลุมเครือนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โจไบเดนพูดที่ญี่ปุ่นที่บอกว่าสหรัฐนั้นจะเข้าแทรกแซงทางทหารถ้าไต้หวันเนี่ยถูกรุกรานแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับกลับมาเรื่องของว่าจะเดินตามนโยบายเดิมซึ่ง
ใช่ ครับ
เสาอันหนึ่งนะฮะแก่นอันหนึ่งของการมีนโยบายกับจีนโดยสหรัฐก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างนะฮะฟังบลิงเคนพูดแล้วเรื่องนี้
คือบริงเคนเนี่ยตอนแรกมีกำหนดถึงที่จะพูดถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในจีนนะครับ เรื่องของการสังหารล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียง แต่ว่าในครั้งนี้แตะเพียงนิดหน่อยเพราะว่าเวลาไม่มากนะครับ โดยรัฐมนตรีบริงเคน ได้ได้กล่าวถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศจีน พูดถึง ได้ยืนยันนะครับว่า สถานะของจีนตั้งแต่ ยุคของไมค์พอมเพโอรัฐมนตรีต่างประเทศคนก่อนที่ระบุว่า นโยบายของจีนต่อชาวอุยกูร์นั้นเข้าข่ายการสังหารล้างเผ่าพันธุ์รัฐมนตรีบลิงเคนบลิงเคนก็ยังยืนยันสถานะเดิมของจีนในจุดนี้นะครับ อันนี้นะฮะมีข้อมูลลับอย่างหนึ่งคุณรัตพลที่เพิ่งออกมานะครับสำนักข่าว บี บี ซี บอกว่า มีการเปิดเผยแฟ้มตำรวจมณฑลซินเจียงซึ่งเป็นข้อมูลการลอบเจาะล้วงข้อมูลเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของตำรวจในซินเจียงแล้วก็มีการเปิดเผย ภาพถ่ายหลายพันรูปนะครับเอกสารจำนวนมากที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนมุ่งเป้าไปที่ชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียงเนื่องจากเชื้อชาติและศาสนาของพวกเขาครับ
อืมครับขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์ครับเอาละครับเรายังมีหัวข่าวที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่นะครับพักสักครู่เดียวครับ ครับเข้าสู่ช่วงข่าวธุรกิจวันนี้นะครับ หุ้นที่นครนิวยอร์กดีดทั้งสามดัชนีหลักเลยนะครับ
อืมครับ
ดาวโจนส์บวก ห้าร้อยสิบหกจุดเก้าหนึ่ง จุดไปที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า เอส แอนด์ พี บวก เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดไปที่ สี่พันห้าสิบเจ็ดจุดแปดสี่ และ NASDAQ เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าจุดเก้าหนึ่ง จุดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกห้า จุดนะครับ ข่าวเรื่องเศรษฐกิจอเมริกันทุกคนจับตามองว่าจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงไตรมาสแรกนะฮะพร้อมทั้งปัญหาของเงินเฟ้อคุณทรงพจน์รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวลงนะครับคุณรัตพลในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้คือมกราคมกุมภาพันธ์และมีนาคมนะครับแม้ว่าผู้บริโภคและภาคธุรกิจเนี่ยพยายามจับจ่ายกันอย่างคึกคักนะครับโดยหดตัวลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ว่าจะหดตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือหดตัวมากกว่าที่คาดการณ์ไว้นะครับถือเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ไตรมาสที่สองของปีคศสองพันยี่สิบที่มีการหดตัวนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก่อนที่ จี ดี พี ของสหรัฐจะพลิกกลับมาขยายตัวมากขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสุดท้ายของปี แต่ว่านักวิเคราะห์ยังบอกนะครับว่าการหดตัวครั้งล่าสุดไม่ได้ส่งสัญญาณของการถดถอยทางเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับ เนื่องจากเป็นเพราะ จี ดี พี ที่มีการช่องว่างทางการค้าที่ถ่างขึ้นนะครับ ก็คือเกิดในช่วงที่สหรัฐนำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออกทำให้ จี ดี พี หายไปในส่วนนี้ แต่จะคิดว่าจะดีดกลับมาในช่วงไตรมาสที่สองครับ
ครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าช่วง
ครับ
สาม เดือนก่อนที่จะจบสิ้นปีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าหดตัว สอง ไตรมาสติดต่อกันทางเทคนิคก็คือเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับ
ใช่
อีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวธุรกิจนะฮะ เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นที่มาของ headline หลาย headline ในช่วงที่ผ่านมาก็คืออีลอน
ครับ
มัสก์นะครับ ล่าสุดนะครับอีลอน มัสก์นั้นถูกฟ้องโดยนักลงทุนจากการที่เขาทยอยซื้อหุ้นของบริษัท Twitter มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เปิดเผยตามเวลาที่เหมาะสมนะครับ รอยเตอร์รายงานนะครับว่ากลุ่มนักลงทุน อของบริษัท Twitter เนี่ยอ้างว่าการกระทำของอีลอน มัสก์คือการบิดเบือนราคาหุ้นให้ต่ำกว่าจริงนะครับ ทั้งนี้อีลอน มัสก์นั้นประกาศขอซื้อกิจการของ Twitter ที่ราคาบริษัทรวม สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ หลังจากที่ซื้อหุ้นของบริษัทค่อยๆซื้อไปนะ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็
ครับ
ขยับมาเป็น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าการไม่เปิดเผยให้ทันเวลาเนี่ยทำให้อีลอน มัสก์เนี่ยสามารถประหยัดเงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ครับคุณสงพจน์
ครับผม
เอาละครับ พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มาถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนที่ต้องทำงานกลางแดดกลางแจ้งบ้าง เพราะว่านักวิเคราะห์นะฮะ นักวิจัย นักวิเคราะห์เขาบอกว่าอากาศที่ร้อนนะฮะ จากภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติเนี่ยทำให้กลุ่มคนอ่อนไหวเรื่องรายได้เนี่ยอยู่ในห่วงของห่วงแห่งความจนนะ กับดักแห่งความจนนะ มาติดตามรายงานเรื่องนี้นะฮะ จากคุณจนินภักดีธรรมนะครับ จากรายงานของผู้สื่อข่าวสตีฟบารากอนยา เชิญรับฟังครับ
ภูมิภาคเอเชียใต้เป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และทำให้ประชากรที่มีรายได้ต่ำอยู่แล้วเผชิญความยากจนมากขึ้น วี โอ เอ สรุปผลกระทบสำคัญจากอากาศร้อนได้ ห้า ประการดังนี้ค่ะ เดือนมีนาคมและเมษายนเป็นสองเดือนที่ร้อนที่สุด หรือเกือบจะร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของแถบเอเชียใต้ ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสหราชอาณาจักร การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้เสี่ยงขึ้น หนึ่งร้อย เท่าที่จะเกิดคลื่นความร้อนรุนแรงค่ะ คนกลุ่มหลักที่จำเป็นต้องเผชิญกับผลกระทบข้างต้นของอากาศที่ร้อนเกินกว่าที่จะทำงานได้ คือแรงงานครึ่งหนึ่งของแถบเอเชียใต้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะรับอาชีพทำงานกลางแจ้ง เช่นเกษตรกรหรือคนงานก่อสร้าง และการรับมือกับอากาศร้อนและความเสี่ยงต่อโรคลมแดด ด้วยการให้คนงานเลิกงานเร็วขึ้น หมายถึงชั่วโมงงานและรายได้ที่ลดลงของคนงานค่ะ องค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือ International Labour Organization ประเมินว่าภายในปี สองพั พันสามสิบ ชั่วโมงการทำงานจะเฉลี่ยลดลงเทียบเท่ากับการสูญเสียแรงงานที่ทำงานเต็มเวลาถึง แปดสิบ ล้านตำแหน่ง เพราะอากาศที่ร้อนขึ้นทั่วโลก ทางด้าน ที แวกการ์ด นักเศรษฐศาสตร์แห่ง University of California San Diego และผู้ร่วมโครงการวิจัยของเขาพบว่าประสิทธิภาพการทำงานของคนงานกลางแจ้งในประเทศอินโดนีเซียนั้นต่ำกว่าคนที่ทำงานในร่มถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เขากล่าวว่าการเพิ่มค่าจ้างไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของคนเหล่านี้ดีขึ้น เพราะสาเหตุหลักไม่ได้มาจากความขี้เกียจ แต่มาจากความร้อนที่เกินกว่าจะทำงานได้ค่ะ นอกจากนี้ความร้อนยังทำให้คนงานในโรงงานผลิตสิ่งของได้ช้าลงด้วย แพทริก วีเรอร์ นักเศรษฐศาสตร์จากธนาคารโลกกล่าวว่า คนส่วนใหญ่คิดว่างานด้านการผลิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในอาคาร แต่จริงๆแล้วการทำงานในอาคารไม่ได้หมายความว่าคนงานจะไม่ได้รับความอึดอัดจากความร้อน เพราะไม่ได้หมายความว่าจะมีเครื่องปรับอากาศค่ะ วีเรอร์ระบุในงานวิจัยว่าคนงานที่ได้รับการบาดเจ็บระหว่างการทำงานสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่อากาศร้อนเมื่อเทียบกับวันที่อากาศเย็นสบายสาเหตุเกิดจากความเหนื่อยร้อนจากอากาศซึ่งกระทบต่อค่าแรงที่เสียไปในวันที่คนงานบาดเจ็บ ผลกระทบสำคัญลำดับสุดท้ายที่เกิดจากอากาศร้อนคือวงจรกับดักความยากจนให้เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะประชากรที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีรายได้น้อยส่วนใหญ่นั้น โดยเฉพาะในแถบเอเชียใต้มักทำงานอยู่ที่กลางแจ้งหรือภาคเกษตรกรรม ความร้อนที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้พืชผลไม่งอกงามเหมือนเมื่อก่อน และทำให้รายได้ลดน้อยลงไปกากพบว่าลูกหลานของคนงานในชนบทเหล่านี้มักทำคะแนนด้านการคำนวณและอ่านได้ต่ำในปีที่มีอากาศร้อน ซึ่งอาจเป็นเพราะครอบครัวของนักเรียนกลุ่มนี้มีรายได้น้อย จึงไม่สามารถนำเงินมาใช้จ่ายค่าเล่าเรียน ซื้ออาหาร หรือกระทั่งดูแลสุขภาพของพวกเขาได้ค่ะ เขากล่าวเสริมว่าแม้โรงงานจะสามารถซื้อเครื่องปรับอากาศมาติดเพื่อบรรเทาความร้อนให้แก่คนงานได้ แต่นั้นก็หมายความว่างบซื้ออุปกรณ์ใหม่ที่ดีกว่า หรือการจ้างคนงานที่เพิ่มขึ้นก็จะหมดไปด้วยเขากล่าวต่อว่าทางออกอีกทางหนึ่งอาจมาจากสวัสดิการรัฐ แต่ท่ามกลางอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ความต้องการสวัสดิการจากรัฐนั้นได้เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะประชากรที่มีรายได้ต่ำและกลาง จึงเห็นได้ชัดว่าประเทศต่างๆ มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป จนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณมากครับคุณจนีนครับไปกันต่อที่เรื่องของการแจกจ่ายยาต้านไวรัสโควิดนะในสหรัฐเห็นว่าจะมีการแจกจ่ายให้ศูนย์ตรวจทั่วประเทศเหรอครับคุณทรงพจน์
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ทางรัฐบาลสหรัฐนะฮะเดินหน้าส่งยาต้านไวรัสนะครับ แพ็กซ์โลวิด ที่ใช้ในการรักษาอาการป่วยโควิด สิบเก้า ไปยังหน่วยทดสอบการติดเชื้อทั่วประเทศแล้วนะครับ ในขณะที่มีรายงานว่าอัตราการติดเชื้อจะลุกลามต่อเนื่องในช่วงฤดูร้อนที่ผู้คนกลับมาจากท่องเที่ยวกันเองนะฮะ รายงานข่าวบอกนะครับคุณรัตพลว่าผู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้น สี่ เท่าในช่วงปลายเดือนมีนาคม จากระดับ สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันมาเป็นมากกว่า หนึ่งแสนห้าพัน คนต่อวันในขณะนี้นะครับ
ครับเอาละครับ คุณผู้ฟังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ติดตามรายละเอียดของเราได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Instagram Twitter และ YouTube ครับ ครับของสุดท้ายของรายการนะครับ มาฟังเรื่องราวของสัตว์กันบ้างคุณทรงพจน์เขาบอกว่าเสียงร้องของชิมแปนซีเนี่ยมีหลายระดับมากกว่าที่เราคิด แล้วก็แต่ละระดับเนี่ยเหมือนกับมีโครงสร้างของไวยากรณ์ด้วยนะฮะ มาติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์กันครับ
นักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจต้นกำเนิดวิวัฒนาการของภาษาได้พบระบบการสื่อสารด้วยเสียงในหมู่ลิงชิมแปนซีป่าที่มีความซับซ้อนและมีโครงสร้างมากกว่าที่เคยทราบมา โดยระบุว่าชิมแปนซีมีการใช้เสียงร้องหลายสิบแบบรวมกันเป็นลำดับต่างๆหลายร้อยลำดับค่ะ นักวิจัยได้บันทึกเสียงร้องมากกว่า สี่พันแปดร้อย เสียงของชิมแปนซี สาม กลุ่มที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาอี National Park ของ Ivory Coast ซึ่งเป็นหนึ่งในป่าเขตร้อนเก่าแก่ในแอฟริกาตะวันตกและเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นานาชนิดอีกด้วย ลิงชิมแปนซีและลิงโบโนโบเป็นสัตว์ที่มีกลไกทางพันธุกรรมใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดนะคะ นอกจากนี้พวกมันยังเป็นลิงที่ฉลาดและเป็นมิตร สามารถใช้เครื่องมือต่างๆและยังสามารถเรียนรู้ภาษามือของมนุษย์ได้อีกด้วยทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ทราบมานานแล้วว่าชิมแปนซีสามารถใช้เสียงต่างๆได้มากมายในป่า แต่การศึกษาฉบับนี้ได้ศึกษาถึงการสื่อสารในสายพันธุ์อย่างละเอียด เซดริก จิราร์ด บัตโทส นักนิเวศวิทยาด้านพฤติกรรมจากหน่วยงานวิจัยของฝรั่งเศส ซี เอ็น อาร์ เอส Institute for Cognitive Science และเป็นหัวหน้าการเขียนรายงานการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Communications Biology ในสัปดาห์นี้กล่าวว่า เสียงร้องของลิงไม่ใช่ภาษาแต่เป็นรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนที่สุดที่อธิบายไว้ในหมู่สัตว์ที่มีความคล้ายกับมนุษย์ชนิดนี้ ทั้งนี้เสียงร้องประเภทต่างๆของชิมแปนซีได้แก่ เสียงฮึดฮัดไม่สบอารมณ์ เสียงหวูด เสียงเห่า เสียงหอน เสียงหอบ เสียงร้อง เสียงครวญคราง เสียงหอบคำราม และการเอามือตบที่ริมฝีปากที่ไม่ใช่เสียงร้อง และการเป่าปาก นักวิจัยระบุว่าเสียงเหล่านี้ถูกใช้ใน สามร้อยเก้าสิบ ลำดับที่แตกต่างกันค่ะลำดับเสียงที่ลิงชิมแปนซีเปล่งออกมานั้นดูจะเป็นไปตามกฎเกณฑ์และโครงสร้าง แม้ว่าการศึกษานี้จะไม่ได้มีข้อสรุปเกี่ยวกับความหมายที่อาจเป็นไปได้ก็ตาม จิราร์ด บัตโทส กล่าวอีกว่า การค้นพบที่สำคัญก็คือความสามารถของลิงชิมแปนซีในการสร้างลำดับเสียงที่มีโครงสร้างหลายๆลำดับ และรวมลำดับเสียงเล็กๆเข้าไปอีกครั้งด้วยการส่งเสียงสองครั้งในลำดับเสียงที่ยาวขึ้น โดยเพิ่มเสียงร้องเข้าไปเรื่องนี้มีความสำคัญเพราะเป็นการแสดงให้เห็นหลักฐานของการสื่อสารที่มีโครงสร้าง ซึ่งอาจเป็นรากฐานของวิวัฒนาการไปสู่รูปแบบไวยากรณ์ในภาษาของมนุษย์เรา ทั้งนี้ไวยากรณ์ก็หมายถึงการจัดเรียงคำและวลีเพื่อสร้างประโยคที่เข้าใจได้ค่ะ นักวิจัยต้องการที่จะเรียนรู้นะคะว่าลำดับเสียงต่างๆ สื่อถึงความหมายที่กว้างขึ้นในสภาพแวดล้อมทางสังคมที่ซับซ้อนของชิมแปนซีหรือไม่และพวกเขายังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความหมายที่น่าจะเป็นไปได้ของการเปล่งเสียงบางอย่างอีกด้วย จิราร์ด บาโทสกล่าวเสริมว่า เราจำเป็นต้องสำรวจรายละเอียดบริบทของการเปล่งเสียงเหล่านี้ เพื่อดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงระหว่างการเปล่งเสียงครั้งเดียวและเป็นลำดับหรือไม่ จากนั้นก็ต้องทดลองเปิดเสียงเหล่านี้เพื่อดูว่าความหมายที่คาดเดาไว้นั้น จะตรงกับปฏิกิริยาทางพฤติกรรมของชิมแปนซีหรือไม่ เมื่อพวกมันได้ยินเสียงร้องเหล่านั้น อย่างไรก็ตามนักวิจัยยังไม่แน่ใจนะคะว่าการสื่อสารด้วยเสียงของชิมแปนซีอาจจะมีความคล้ายคลึงกับจุดเริ่มต้นของภาษาในวิวัฒนาการของมนุษย์หรือไม่ เนื่องจากมนุษย์และชิมแปนซีนั้นมีบรรพบุรุษร่วมกัน แต่แยกสายเลือดออกจากกันเมื่อประมาณ เจ็ด ล้านปีก่อนค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณธัญพรครับจะจบรายการวันนี้นะครับด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นเดือน รำลึกถึงหรือว่าให้คุณค่าต่อวัฒนธรรมชาวเอเชียนะครับเรียกชื่อเต็มๆว่า Asian American Native Hawaiian and Pacific Islander Month นะฮะซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีกิจกรรมนะคุณทรงพจน์
ครับ
ทำเนียบขาวเนี่ยก็เตรียมเปิดประตูต้อนรับวงบอยแบนด์ที่ผมพูดได้ว่าดังที่สุดในสายตาของผมนะฮะก็คือ บี ที เอส นะฮะ
ครับ
อันดับหนึ่งของโลกนะ จะได้พบกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะที่ทำเนียบขาวแล้วก็จะหารือเรื่องอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังที่มีเหยื่อเป็นชาวเอเชียหรือว่า
อืม
Asian Hate Crimes ครับซึ่งอเมริกาก็เผชิญกับปัญหานี้ในช่วงที่ผ่านมานะ
ครับ
เขาบอกว่าการพบกันครั้งนี้เนี่ย จะมีการคุยกันนะถึงประเด็นดังกล่าวคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกปฏิบัตินะแล้วก็อาชญากรรมต่อชาวเอเชียที่เป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในแถลงการของทำเนียบขาวเกี่ยวกับการประชุมที่จะมีขึ้นในระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนและวง บี ที เอส จะร่วมกันหารือถึงความสำคัญของความหลากหลายและเปิดกว้างอย่างมีส่วนร่วมบนแพลตฟอร์มของ บี ที เอส ในฐานะทูตเยาวชนที่จะช่วยเผยแพร่สารแห่งความหวังและแนวคิดด้านบวกไปอย่างทั่วโลกครับ
อืม ครับ
ครับเอาล่ะครับนั่นก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับผมและคุณทรงพจน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณทรงพจน์คะ
สวัสดีครับ คุณเทรารัตน์ครับ
สวัสดีครับ
แหมเป็นการโคจรมาร่วมงานกันของศิลปินฝ่ายการเมืองและศิลปินภาคบันเทิงใช่ไหมคุณรัตพล
ครับไม่
ที่จะใช้ดนตรีมาช่วยเยียวยาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมใช่ไหมคะ
ครับก็ คำว่าศาลแห่งความหวังเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นคำที่สิ่งที่คนอเมริกันเนี่ยกำลังต้องการเลยทีเดียวนะครับคุณธีรัตน์ หลังจากเหตุการณ์กราดยิงที่รัฐเท็กซัส
ครับ
ตอนนี้สภาพของสภาพจิตใจของคนอเมริกันโดยรวมเนี่ยหดหู่นะฮะ
ครับ
เราก็ดูข่าวตอนนี้ในห้องส่งของเราเนี่ย ช่องข่าวสำคัญสำคัญก็ยังคงเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมครั้งนี้อยู่นะครับ
ค่ะ มันหดหู่หัวใจตรงที่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆ รู้ว่าเด็กๆ ลูกหลานตัวเองเนี่ยตกอยู่ในอันตรายร่วมชั่วโมง แต่ช่วยอะไรไม่ได้ และสุดท้ายกลายเป็นศพเนี่ย มันทรมานหัวใจนะคุณทรงพจน์
ครับ
คนที่มีลูกมีหลานแล้วไปรับแล้วเราได้แต่ศพกลับมา แล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่เข้าไปช่วยไม่ได้ มันปวดเจ็บปวดนะคะ
ครับ ก็ เอ่อ เห็นจากภาพข่าวนะฮะคุณธีรรัตน์ พ่อแม่ก็ล้อมแล้วก็พยายามจะอ้อนวอนตำรวจเพื่อที่จะขอเข้าไปข้างในช่วยลูกตัวเองนะฮะ หลายคนวิ่งเข้าไปก็ถูกตำรวจ เอ่อ ดักไว้ ถูกตำรวจใส่กุญแจมือบ้างก็มี หลายคนก็พอหลุดไปถึงก็ไปทุบไปพังกระจกเพื่อที่จะเข้าไปช่วยลูกๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่มากจริงๆครับ
สะเทือนใจ
คือ ครับ
สะเทือนใจ
ใช่ครับ สำหรับ สำหรับนักข่าวนะครับ เวลาเราเจอข่าวเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เห็นภาพคลิปข่าวก็เป็นที่สะเทือนอารมณ์ เวลาทำข่าว คือตอนนี้นักข่าวก็พยายามจะถ่ายทอดเหตุการณ์ให้ผู้คนฟังนะ ขณะเดียวกันก็พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันน่า มันสะเทือนใจมากๆนะ เช่นคำบรรยายของเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปที่ห้องต่างๆที่เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมจะขีดเส้นใต้เรื่องนโยบายปืนก็เป็นเรื่องที่คนพูดกันอย่างกว้างขวางอีกครั้งในอเมริกานะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็นำมาซึ่งอารมณ์อีกแบบหนึ่งก็คือ